ท่านผู้ชมครับเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยมันเป็นการก่ออาชญากรรมโดยชาวต่างชาติโดยหลักๆแล้วเนี่ยเป็นคนจีนที่ทำธุรกิจสีเทาหลายตัวเป็นธุรกิจสีดำเข้ามาแล้วก็มาซื้อบริการจากเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะเป็นตำรวจสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่ามาใช้อำนาจบัตรใหญ่ของนักการเมืองในการ back up ตัวเองเพื่อให้รอดพ้นจากการถูกดำเนินคดีคนพวกนี้ท่านผู้ชมครับเป็นคนที่ฉากหน้าและฉากหลังเป็นคนสีเทาที่ประเทศจีนและเมื่อประเทศจีนกวาดล้างอย่างหนักตั้งแต่สมัยยุคสีจิ้นผิงขึ้นมากวาดล้างธุรกิจสีเทาและคนที่เกี่ยวข้องคนพวกนี้จะหิ้วเงินหิ้วทองและก็ไม่มีที่ไหนที่เหมาะที่จะทำมาหากินได้ดีเท่ากับประเทศไทยประเทศไทยก็เลยเป็นแหล่งอาชญากรรมของคนจีนสีเทาที่เอาเงินเอามาฟอกในประเทศไทยเรื่องนี้ค่อนข้างยาวแต่ถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการนี้ให้ดีๆแล้วทุกๆอย่างที่ผมพูดไปนี้มันจะสะท้อนให้เห็นถึงอีกละความเน่าเฟะของระบบราชการไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ถือกฎหมายอยู่ในมือแต่ตัวเองไม่ทำหน้าที่ที่จะรักษากฎหมายในขณะเดียวกันมีแม้กระทั่งตำรวจระดับรองผู้กำกับในสน.ยานนาวาปล่อยตัวผู้ต้องหาหน้าตาเฉยผู้ต้องหาบางคนที่ถูกปล่อยตัวไปนั้นเป็นมาเฟียจีนที่แท้จริงมีแม้กระทั่งภรรยาซึ่งเป็นตำรวจยศพันตำรวจเอกแล้วเป็นหลานของอดีตผบ.ตร.ก็คือพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกต้องเล่า background เรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมฟังซะก่อนวันพุธที่ 28 ตุลาคม 2565 ประมาณ ตี 3:30 พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนำเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจค้นอาคารจินหลิงอาคารลีลาและอาคารวิบวับคาร์วอชเลขที่ 60-60/1 ถนนเจริญราษฎร์แขวงยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพเพราะพบว่ามีการลักลอบเปิดสถานบันเทิงและมียาเสพติดอยู่ภายในเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมในพื้นที่ที่เกิดเหตุมีเนื้อที่ประมาณ2ไร่มีรั้วรอบขอบชิดมีประตูเหล็กด้านหน้าพร้อมกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่เพื่อคอยดูความเคลื่อนไหวภายนอกเมื่อเปิดเข้าไปจะพบอาคารชั้นเดียวมีลักษณะเป็นร้านรับล้างรถโดยอยู่ในระหว่างก่อสร้างยังไม่เปิดให้บริการจากนั้นก็พบประตูเหล็กอีกชั้นหนึ่งเมื่อเปิดเข้าไปพบอาคารก่อสร้างชั้นเดียวที่มีชื่อภาษาจีนและภาษาไทยระบุว่าชื่อจินหลิงและอาคารลีลา รอบตัวอาคารเป็นลานจอดรถพบรถหรูหลายยี่ห้อจอดเรียงกันเช่น Rolls Royce Porsche Benz BMW Toyota Alphard เมื่อตรวจสอบภายในอาคารพบว่ามีการแบ่งเป็นห้องคาราโอเกะออกเกือบ 20 ห้องพร้อมประดับไฟแสงสีบริเวณทางเดินโดยในแต่ละห้องจะพบนักท่องเที่ยวทั้งชายและหญิงจำนวนหลายคนซึ่งเกือบทั้งหมดเป็นคนจีนยังพบห้องที่เก็บของที่ใช้สำหรับซุกซ่อนยาเสพติดชนิดเคตามีนแฮปปี้วอเตอร์จำนวนหลายร้อยซองอีกด้วยพลตำรวจโทนิติผบชน.เปิดเผยว่าสถานที่แห่งนี้เปิดทำการเป็นสถานบริการร้านคาราโอเกะให้บริการกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนโดยไม่ได้รับอนุญาตนอกจากนั้นยังสืบทราบว่าสถานบันเทิงดังกล่าวมีพฤติการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้แก่ลูกค้าที่มาใช้บริการจัดสถานที่ให้มั่วสุมยาเสพติดอีกทั้งยังให้มีบริการท่านผู้ชมมีบริการรับฝากยาเสพติดที่ใช้ไม่หมดมีการจัดการเล่นการพนันอย่างไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่ตอนเข้าไปนักท่องเที่ยวพนักงานวิ่งหลบหนีซุกซ่อนตามจุดต่างๆห้องครัวห้องน้ำมุมและซอกอาคารชุลมุนเมื่อตรวจสอบไปแล้วพบว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ 98-99% เป็นคนจีนกว่า 237 คนนอกจากนั้นยังพบว่าบุคลากรและบุคคลยังมีชาวกัมพูชาและชาวไทยในบริเวณอาคารดังกล่าวอีกประมาณ 29 คนตรวจสอบในห้องคาราโอเกะห้องผู้จัดการห้องคลังสินค้าเจอยาเสพติดเยอะไปหมดยาเคยาแฮปปี้วอเตอร์ไฟไฟบรรจุอยู่ในซองพลาสติกกว่า 300 ซองยาเสพติดตกกระจายตามห้องคาราโอเกะของกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกจำนวนมากจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีการจำหน่ายยาเสพติดในสถานบันเทิงนี้ราคาซองละ 10,000 บาทมีอยู่300 ซองก็ประมาณ 3 ล้านบาทยึดรถหรูได้ทั้งหมด 30 คันเจ้าของรถเป็นคนจีนบางคันสวมทะเบียนนะฮะซึ่งตำรวจก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบอีกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือพฤติกรรมเข้าข่ายการฟอกเงินหรือเปล่าสถานบันเทิงอันนี้เนี่ยเปิดมาได้ 4 เดือนเน้นรับเฉพาะลูกค้าคนจีนคนไทยและกัมพูชาส่วนใหญ่เป็นพนักงานร้านคนติดตามลูกค้าคนจีนเจ้าของกิจการเป็นคนจีนเช่นกันถ้าจะฟังเรื่องนี้ต่อคงจะต้องเอาสีสันเบื้องหน้าเบื้องหลังเรื่องนี้จากปากของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์คุณชูวิทย์บอกว่าหากไม่ตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมจีนอย่างที่ผมแนะนำไปต้องปวดเสียนเวียนเกล้าครับแก๊งกุมารมังกรจีนคุณชูวิทย์บอกว่าเมืองไทยเป็นเป้าหลักเพราะความอ่อนแอท่านผู้ชมครับคุณชูวิทย์บอกเพราะความอ่อนแอของระบบราชการการคอร์รัปชันต่อไปเนี่ยเมืองไทยจะเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมจีนที่แฝงตัวเข้ามาในทุกรูปแบบคุณชูวิทย์บอกว่าคลิปนี้เขาออกคลิปมาสังเกตดูพื้นพรมผนังเพดานแท้จริงคือสถานที่เดียวกับผับอัพยา พื้นที่สน.ยานนาวาที่ตำรวจเพิ่งบุกไปรวบพร้อมกับยาเสพติดเมื่อคืนวันศุกร์นี้เองสภาพเป็นบ่อนสมบูรณ์แบบคนเล่นพูดภาษาจีนพนักงานเป็นคนจีนแต่โต๊ะกับอุปกรณ์ถูกขนออกไปเพียง1วันก่อนตำรวจบุกจับเพราะมีพรายกระซิบไม่งั้นจะป่นปี้มากกว่าเดิมเพราะครบวงจรทั้งบ่อนทั้งผับทั้งยาท่านผู้ชมครับคุณชูวิทย์บอกว่าสถานที่แบบนี้เป็นแหล่งอาชญากรรมซ่องสุมของคนจีนโดยเฉพาะทั้งเสพทั้งค้ายาเสพติดโดยแยกออกไม่ให้คนไทยก็ไม่เกี่ยวข้องเพื่อจะได้ปิดปากได้ 100% เรื่องเปิดดึกเป็นเรื่องเล็กแต่เล่นขายยาในเมนูทำยังไงหนังในเรื่องนาโคสสรุปง่ายๆคุณชูวิทย์บอกว่าตำรวจไทยนั้นไปหลงกับเงินหยวนมากเกินไปคุณชูวิทย์อ้างบอกว่าผมถามคำถามนี้ซ้ำไปแล้วซ้ำอีกเป็นเวลา10 ปีกับตำรวจทุกยุคยิ่งยุคนี้เป็นคนจีน 100% ทุนหนาจ่ายไม่อั้นคนจีนเปิดคนจีนจ่ายคนจีนเล่นคุณชูวิทย์บอกกฎหมายไทยใช้ไม่ได้กับคนจีนหรือไงมันช่างน่าอายคุณชูวิทย์ตั้งชื่อผับนี้ว่าผับศูนย์เหรียญเจ้าของเป็นคนจีนเหล้ายามาจากจีนทุกอย่างมาจากจีนหมดเหลือแต่เด็กเฝ้ารถเท่านั้นที่มาจากชุมชนแถวยานนาวาที่เป็นลูกหลานคนไทยได้กินเศษเงินดูไม่จืดจริงๆแถมมีขึ้นมากเรื่อยๆแม้ประเทศจีนจะยังไม่เปิดแต่พวกชาวจีนสีเทาและสีดำที่ปักหลักอยู่ไทยมีมากแถวสุดที่ศาลห้วยขวางรัชดาและพระราม 3ท่านผู้ชมครับต่อมาก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าแหล่งอบายมุขทุนจีนแห่งนี้มีนายสิทธิพงศ์ถือสัตว์เที่ยงนามสกุลเขาเสร็จสุดยอดถือสัตว์เที่ยงแสดงตัวเป็นคนดูแลโดยมีนายหวงไห่เทาอายุ 39 ปีสัญชาติจีนระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มชุดจับกลุ่มสามารถจะจับกลุ่มในหวงไห่เทาได้ในหวงไห่เทานี่วิ่งหนีเข้าไปห้องคลังสินค้าเอายาเสพติดไปซุกซ่อนในหวงไห่เทารับสารภาพว่าเอายาเสพติดมาจากพัทยาชลบุรีมาขายตามห้องคาราโอเกะเอาละสิก็แสดงว่าศูนย์การจ่ายยาที่พัทยาชลบุรีตำรวจเข้าไปตำรวจแถวพัทยาชลบุรีได้ทำหน้าที่นี้หรือยังตำรวจบอกพอค้นตู้เซฟในห้องสโตร์พบยาเสพติดจำนวนมากพบเอกสารเก็บเงินค่าบริการโต๊ะเฉลี่ยโต๊ะละประมาณ 200,000 บาทเขาคาดว่ามีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า 3-5 ล้านบาทต่อคืนเวลาสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยนักท่องเที่ยวอ้างว่าสื่อสารไม่รู้ภาษาไทยภาษาอังกฤษแต่ว่าจากการสอบสวนสืบสวนของตำรวจพบข้อมูลที่มีความเชื่อมโยงไปยังกลุ่มนายทุนเชื้อสายจีนเมื่อตรวจสอบแฟ้มข้อมูลข่าวเกี่ยวกับนายทุนจีนและธุรกิจทัวร์ในไทยมีหลายบุคคลแต่มีบุคคลคนหนึ่งท่านผู้ชมครับชื่ออาเห่าตู้เห่าชื่อจีนของเขาชื่อตู้เห่าเจ๋อเป็นคนจีนที่มีเมียเป็นคนไทยได้สัญชาติไทยเบื้องหลังของนายอาเห่าเห่าตู้เจ๋อตู้เป็นนายทุนที่มีกิจการทัวร์จีนกิจการร้านค้าจิวเวลรี่ธุรกิจรังนกอสังหาริมทรัพย์ที่นอนยางพาราอีกหลายกิจการที่เกี่ยวกับกิจการท่องเที่ยวเรียกได้ว่าเป็น1 ใน 5 เสือธุรกิจทัวร์ศูนย์เหรียญมีธุรกิจหลายกิจการทั้งภูเก็ตพัทยาและกรุงเทพชื่อของอาเห่าเนี่ยโด่งดังในวงการมาเฟียจีนมาหลายปีแล้วเคยตกเป็นข่าวโด่งดังก็หลายครั้งประวัติและเส้นทางการยุทธจักรของอาเห่านั้น สื่อในเครือผู้จัดการและรายการ Sondhitalk ท่านผู้ชมครับเราเคยพูดไปแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2565 เมื่อประมาณเกือบ 6 เดือนที่แล้วตอนที่ตำรวจ 191 บุกทลายบ่อนบัคคาร่าที่ตั้งอยู่ในโรงแรมใหญ่ด้านรัชดาภิเษกเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2565 จับนักการพนันได้ 50 คนอาหาวหรือชื่อจีนชื่อหาวเจ๋อตู้มีชื่อไทยชื่อนายชัยณัฐกรชยานันท์ได้รับสัญชาติไทยจากการจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงไทยยศพันตำรวจเอกหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นหลานของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกและผู้หญิงคนนี้เคยเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในสตม.ตรวจคนเข้าเมืองและมาอยู่ที่ท่องตำรวจท่องเที่ยวและอดีตผบ.ตร.คนเก่าสุวัฒน์แจ้งยอดสุขได้เอานายตำรวจหญิงคนนี้ซึ่งเป็นภรรยาของนายหาวเจ๋อตู้เอามาเป็นทีมโฆษกของตำรวจด้วยช่วงนั้นที่ถูกจับตำรวจ 191 ดำเนินปฏิบัติการมีบ่อนบัคคาร่าย่านรัชดาภิเษกใหญ่มากมีคำถามเยอะแยะไปหมดว่าทำไมบ่อนขนาดนี้ทำไมตำรวจถึงปิดข่าวสารพัดประเด็นสารพัดข้อสงสัยผมจะเสนอคำอธิบายอย่างนี้แล้วกันท่านผู้ชมผมตอบได้ว่าบ่อนการพนันต่างๆในเมืองหลวงหรืออาจจะรวมทั้งหัวเมืองต่างๆนั้นถ้าไม่ตั้งในสถานที่ของตัวเองก็จะเลือกชุมชนโกดังหรือตึกแถวในที่ค่อนข้างจะลับตาแต่การเดินทางจะสะดวกทั้งรถยนต์ส่วนตัวหรือสาธารณะรองลงมาคือต้องมีที่จอดรถจำนวนมากลับตาไม่กังวลเรื่องการร้องเรียนทั้งหมดจึงมาลงตัวที่โต๊ะสนุกเกอร์ซึ่งเช่ามากันเป็นทอดๆบ่อนการพนันแห่งนี้มีนายทุนชื่ออาเห่ามาขอเช่าต่อจากผู้ประกอบการคนไทยท่านผู้ชมครับเมื่อเอกชนตกลงเรื่องเช่าสถานที่ก็สามารถเปิดบ่อนได้เลยหรือไงไม่ใช่ต้องเจรจากับตำรวจให้เรียบร้อยก่อนข้อมูลมีอยู่ว่าบ่อนทั่วไปในกรุงเทพซึ่งก่อนหน้าจะมี 40-50 แห่งโรงพักทั้งหมดในกรุงเทพนั้นมีทั้งหมด 88 สถานีตำรวจนครบาลคือเขามีนโยบายว่า 1 โครงการ 1 โรงพัก 1 บ่อนการพนันเนี่ยไม่ใช่ข้อเท็จจริง 1 โรงพักเนี่ยในพื้นที่ตรงนั้นน่าจะมีบ่อนการพนันไม่ต่ำกว่า 3 แห่งนี่ยังไม่นับจับยี่กีนะหวยปิงปองนะเต็มไปหมดมีการตั้งราคาซึ่งเขาเรียกพ่อบ้านตั้งราคาไว้ว่าพ่อบ้านคือคนหน้าเสือคอยเก็บเงินกับเจ้าของบ่อนถ้าเป็นไฮโลหรือพนันกำถั่วจะตกโต๊ะละ 150,000 บาทไพ่เสือมังกรแสนบาทบัคคาร่า 2-3 แสนบาทรวมทุกอย่างรวมทั้งไพ่จับยี่กีหวยปิงปอง1บ่อนจะต้องจ่ายเจ้าหน้าที่ผู้รักษากรอบคุมอย่างน้อยแห่งละ3 ล้านบาทถ้าเป็นระดับบ่อนใหญ่บิ๊กเบิ้มมีหลายโต๊ะจะตกเดือนละ10 ล้านบาท1โรงพักมีอย่างน้อย3บ่อนเงินที่สะพัดในนครบาลน่าจะมีเงินบ่อนเดือนละเป็นพันล้านบาทนี่เป็นยุคก่อนที่พลตำรวจโททิติแสงสว่างรับตำแหน่งผบชน.
เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เองท่านผู้ชมครับเมื่อจ่ายกันแล้วตีตั๋วกันทำไมถึงเกิดเหตุจับกุมบ่อนโน้นบ่อนนี้กันเป็นระยะท่านผู้ชมครับเมื่อเปิดบ่อนแล้วเนี่ยก็ย่อมมีการร้องเรียนถ้าเสียงร้องเรียนเป็นเสียงดังก็จะถูกจับตาหรือมีหลักฐานประกอบมันทำให้เป็นไฟล์บังคับที่ต้องดำเนินคดีท่านผู้ชมครับเฮ้ยตอนนี้กำลัง มีข่าวโด่งดังเงียบๆไว้ก่อนขอจับก่อนเมื่อเกิดเหตุการณ์พิเศษอย่างเช่นกรณีเดือนมิถุนายน 2565 เป็นช่วงอภิปรายไม่วางใจฝ่ายค้านมีข้อมูลระบุว่าลายแทงของข้อมูลบ่อนการพนันทั้งหมดอยู่ในมือของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็ได้มีการอีกาคาบข่าวนำข้อมูลไปบอกกับคนในรัฐบาลเพราะว่ากลัวพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทออกมาถล่มรัฐบาลก็เลยมีคำสั่งให้ปิดการละเล่นการพนันชั่วคราวเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2565 จนกว่าเหตุการณ์จะปกติแล้วค่อยเปิดต่อเป็นอันว่าบ่อนทุกบ่อนต้องทยอยปิดตัวเองรวมทั้งบ่อนของอาเห่าแต่อาเห่าเนี่ยนะฮะหรือว่าตู้เห่าถือดีว่ามีแบ็คดีปฏิบัติการเชือดไก่ให้ลุงลิงดูหรืออะไรสุดแล้วแต่จะเรียกก็เกิดขึ้นจนกระทั่งอีกวันหนึ่ง 26 มิถุนายนจึงเริ่มมีภาพหลุดแล้วมีการบันทึกการจับกุมในปรากฏในโซเชียลมีเดียย้อนหลังกลับไปปี 2562 หรือ 3 ปีก่อนประเทศจีนโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประกาศล้างมาเฟียยึดทรัพย์ครั้งมโหฬารจำนวน 4,000-5,000 ล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยกว่า 20,000 ล้านบาทว่ากันว่ามีแก๊งมาเฟียทั้งสีเทาสีดำจากจีนหอบเงินหลบเข้าประเทศไทยและอื่นๆเพื่อหนีจากการถูกยึดทรัพย์ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าพวกนี้ล้วนอยู่เบื้องหลังแก๊ง call center แก๊งพนันออนไลน์ขาใหญ่ระดับซือเฮียคือมิสเตอร์เดวิดอยู่ในเมืองไทยมาหลายปีพูดไทยได้คล่องหากคนจีนสายสีเทาในประเทศไทยมีปัญหาใดๆเดวิดสามารถประสานช่วยเหลือได้อ๋อแน่นอนก็ต้องมีการกินข้าวหัวคิวเป็นปกติธรรมดาที่พักของคนพวกนี้ท่านผู้ชมจะอยู่แถวย่านสาทรทองหล่อรัชดาห้วยขวางเป็นต้นและนี่คือปัญหาใหญ่ที่สังคมไทยควรให้ความสำคัญเพราะพวกนี้ไม่ใช่นักธุรกิจพวกนี้คือมาเฟียทำธุรกิจสีเทาพวกนี้ไม่ใช่หัวเว่ยหรือพวกนี้ไม่ใช่บริษัทผลิตรถยนต์ MG พวกนี้ไม่ใช่ Great Wall Motor พวกนี้ไม่ใช่บริษัทรถยนต์ BYD และพวกนี้ไม่ใช่นักธุรกิจที่มีเกียรติยศมีที่มาที่ไปพวกนี้เนี่ยมีเงินเข้าขั้นเศรษฐีแต่หลายคนเข้าข่ายอั้งยี่ซ่องโจรเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่สงบสุขแก่สังคมไทยในระยะยาวท่านผู้ชมครับไม่เพียงแต่อาเห่าหรือตู้เห่าปัจจุบันในพื้นที่กรุงเทพยังมีมาเฟียจีนระดับขาใหญ่อีกหลายคนทั้งชายทั้งหญิงท่านผู้ชมครับมีฉายาตั้งเช่นมู่หลานเดวิดโทนี่หรืออาซออีกหลายยี่ห้อตอนที่มีเรื่องอื้อฉาวอยู่เนี้ยอาเห่าหรือตู้เห่ายังแยกสาขาบ่อนคาสิโนขนาดใหญ่จากกรุงเทพไปสู่จังหวัดสมุทรปราการเปิดบริการที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านบางปูและท้องที่สำโรงเหนือนอกจากนั้นยังข้ามฝั่งมาเตรียมการอยู่ที่ซอยสุขสวัสดิ์ท้องที่พระประแดงรวมทั้งหมด3แห่งแม่งทำแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยไม่เกรงกลัวกฎหมายไทยเอาละเราสลับฉากจากอาเห่าตู้เห่าถึงคิวโทนี่ยิป ชื่อเสียหนวดเจ้าพ่อมังกรจีนอีกคนที่แอบแรงมานานโทนี่ยิปเป็นหุ้นส่วนใหญ่กิจการผับระดับ5ดาวทั้งย่าน RCA ย่านทองหล่อรัชดาแน่นอนที่สุดท่านผู้ชมครับกิจการของเขาแอบแฝงค้ายาเสพติดเปิดบริการมั่วเซ็กส์ถ้าเผลอก็แอบเปิดบ่อนเป็นที่ครื้นเครงไม่เกรงใจใครโทนี่ยิปอายุราวๆ44เศษรูปหล่อแต่งการเท่มีรสนิยมชอบมีกาชาวรัสเซียรูปร่างยังไงยักษ์ปักกลั่น 2-3 คนคอยเดินประกบหน้าหลังตลอดโผล่ไปที่ไหนมักเป็นเป้าสายตาของผู้คนโดยเฉพาะสาวๆอาณาจักรของโทนี่ยิปอยู่ย่านทองหล่อสุทธิสารห้วยขวางเส้นสายของเขาอยู่ที่ในเครือข่ายของนายน้องชายสุดที่รักของผู้มีอำนาจในรัฐบาลเช่นนี้มาเฟียจีนคนที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ชื่อเดวิดรายนี้เส้นทางถือว่าไม่แตกต่างจากรายอื่นหากินกับการเปิดบริการขนาดใหญ่แอบขายยาเสพติดให้นักเที่ยวอัพยากันตามสะดวกสามารถเต้นรำกันได้ถึงเช้ามีทำเลทองอยู่ด้านรัชดาอักษรย่อชื่อ TO เอกมัยชื่อ BF ท่านผู้ชมครับที่ผมเล่าท่านผู้ชมฟังนี่มันเป็นเรื่องจริงแต่ไม่เคยมีใครกล้ารายงานสื่อมวลชนเนี่ยเยอะเลยรู้เรื่องพอสมควรในเรื่องนี้แต่ไม่มีใครกล้าพูดท่านผู้ชมครับผมจะปล่อยให้ชาติบ้านเมืองแม่งชิบหายไปอย่างนี้ได้ยังไงจากไอ้คนชั่วๆที่มันหนีคดีมาทำธุรกิจสีเทาที่เมืองจีนย้ายเงินมาฟอกที่เมืองไทยและเอาเงินยัดตำรวจเอาเงินวิ่งเต้นผู้มีอำนาจช่วยเหลือทุกอย่างท่านผู้ชมครับรอบๆบ้านเราเนี่ยมีอาชญากรชาวจีนตั้งตนเป็นมาเฟียทำบ่อนคาสิโนเปิดก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำหากินเป็นล่ำเป็นสันรอบๆบ้านเรามาเฟียพวกนี้พร้อมจะเข้าไทยในทุกเมื่อเผลอๆเข้ามาด้วยซ้ำจากสีนุวิลที่กัมพูชาเนื่องจากเวลานี้รัฐบาลเขมรโดยสมเด็จฮุนเซนกำลังดำเนินการปราบปรามอย่างหนักวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี้ยคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โพสต์ข้อมูลเกี่ยวเรื่องนี้ไว้ใน Facebook เกี่ยวกับประเด็นมาเฟียจีนในไทยโดยมีบางตอนที่เกี่ยวข้องกับผับค้ายาย่านยานนาวาบอกว่าคนจีนเหล่านี้ถือสองสัญชาติเป็นคนสองซิมใช้ทั้งสัญชาติไทยและสัญชาติจีนเมื่อทำผิดก็หอบเงินหนีกลับบ้านวิธีการแรกเริ่มเอาชื่อคนตายสมบัติแปรสภาพเป็นคนไทยจ้างคนไทยเปิดบริษัทนอมินีเปิดบัญชีธนาคารโอนเงินจากประเทศจีนที่ตัวเองได้มาจากการโกงสารพัดในประเทศจีนที่ตอนหลังรัฐบาลจีนเข้มงวดมากขึ้นเงินสกปรกที่เป็นเงิน dirty money ถูกนำมาฟอกให้ขาวในประเทศไทยด้วยการลงทุนหน้าฉากเหมือนถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นผับเป็นบาร์เป็นร้านอาหารแต่หลังฉากทำเป็นบ่อนยา call center พนันออนไลน์เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับกว้านซื้อที่ดินทรัพย์สินในไทยทั้งโรงงานหมู่บ้านเช่นแถบรัชดาบางหมู่บ้านคนจีนเป็นเจ้าของเกือบครึ่งหนึ่งใช้บริษัทนอมินีใช้เงินสดซื้อเป็นเจ้าของโฉนดคนจีนที่แปลงสัญชาติไทยใจถึงว่าอยู่นานเส้นใหญ่ใช้นอมินีจีนเสี่ยวเอ้อเป๋อป่องออกหน้าตำรวจเกรงใจเพราะมักอ้างถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ไปจับที่ยานาวานี้ได้แต่ปลาซิวปลาสร้อยแต่มีตำรวจมือดีแอบปล่อยตัวผู้ต้องหาปลาใหญ่ไปหนึ่งตัวมีคนกระซิบมาบอกว่าคือในตู้เห่านั่นเองตอนนี้ หายเข้ากลีบเมฆละว่าไม่เกี่ยวเพราะถ้าวันนั้นถ้าถูกจับกระเทือนถึงพรรคใหญ่ชิบหายไปป่วงกันแน่เลยต้องเอาตัวมาก่อนขนาดระดับรองผู้กำกับลงมือหิ้วผู้ต้องหาออกจากโรงพักหน้าตาเฉยคิดดูว่าต้องใหญ่แค่ไหนผมเป็นคนที่รักชาติรักประเทศไทยผมเป็นคนที่ชอบความถูกต้องความตรงไปตรงมาผมรังเกียจมากไอ้คนที่ใช้หน้าที่การงานความเป็นนักการเมืองความเป็นตำรวจเห็นแก่ได้เห็นแก่เงินเห็นแก่ทองสนับสนุนคนจีนชั่วๆแบบนี้ที่มันหนีจากประเทศจีนแล้วมาฟอกเงินในประเทศไทยเพื่อเห็นแก่เงินเห็นแก่ทองกระบวนการยุติธรรมถูกพวกแม่งซื้อไว้เกือบหมดตำรวจแม่งแบะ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 ในคลับที่สร้างขึ้นมาที่ถูกปิดไปเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทำไมถึงไม่ย้ายผู้กำกับยานนาวาซะเลยรองผู้กำกับสืบสวนรองผู้กำกับปราบปรามสารวัตรสืบสวนปราบปรามยานนาวาต้องไปแม่งให้หมดรวมทั้งผู้บังคับการน.6 กองบังคับการตำรวจนครบาล6ต้องไปไม่ไปไม่ได้เพราะว่างานแบบนี้ไม่รู้เรื่องได้ยังไงท่านผู้ชมที่คิดว่าผมอวยจีนเนี่ยผมไม่ได้อวยจีนคนจีนที่เฮี้ยโทษทีท่านผู้ชมก็มีไม่ใช่น้อยเหมือนกับคนไทยที่เร็วๆก็มีเยอะฝรั่งที่ชั่วช้าสามานก็มีไม่น้อยแต่งานนี้เนี่ยเป็นงานของมังกรจีนแท้ๆ